เมื่อนึกถึง หนึ่งปีที่แล้วทีมเราได้พบกับผู้หญิงวัยสามสิบปี หน้าตาอิดโรยผิวออกคล้ำดำ ลักษณะกึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนที่นอน ที่ปูอยู่พื้น ท้องเธอโตขาสองข้างบวมมาก หายใจสั้นๆ และเร็วกว่าปกติ ใบหน้ามีเค้าความสวยคม แต่เรียบเฉยปราศจากรอยยิ้มและดูหมองเศร้า ดูภายในบ้าน มีเพียงเฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้น บริเวณหน้าบ้านด้านขวามือเป็นแคร่ไม้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้างหนึ่งเมตรยาวหนึ่งเมตรครึ่ง พื้นหน้าบ้านเป็นดินฝุ่นฟุ้ง เป็นภาพครั้งแรกที่ทีมเยี่ยมบ้านเราได้ไปเห็น เธอเพิ่งไปนอนโรงพยาบาลด้วยเรื่องหอบเหนื่อย มีน้ำปริมาณมากในเยื่อหุ้มปอด คลื่นไส้อาเจียน กินอะไรไม่ได้มาเก้าวัน และออกจากโรงพยาบาลกลับมาอยู่บ้านได้สองวัน เพราะไม่ต้องการนอนโรงพยาบาลต่อ วอร์ดผู้ป่วยในจึงได้ส่งต่อให้ทีมเราเยี่ยมบ้าน เพื่อดูแลความ ต่อเนื่องแบบประคับประคองที่บ้าน ตอนแรกมีอาการปวดหลังและเอว ด้านขวาบวมจึงไปพบแพทย์เมื่อห้าเดือนก่อน ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งไต จึงได้ผ่าตัด ไตด้านขวาออกไปหนึ่งข้าง ตอนแรกนึกว่าจะหาย แต่กลับพบว่า มันลุกลามไปปอดและตับ รู้สึกเศร้ามาก ว่าทำไมต้องเป็นโรคทั้งๆที่ในครอบครัวของเธอก็ไม่เคยมีประวัติโรคมะเร็งไตมาก่อน เพิ่งกลับมาอยู่บ้านกับพ่อแม่ได้ประมาณหนึ่งเดือน เนื่องจากทำงานไม่ไหวไม่ค่อยจะมีแรงเดิน เพราะท้องและขาบวมหนัก เธอเล่าด้วยท่าทีที่อ่อนแรง เคยมีสามีสองคน แต่เลิกกับสามีทั้งสองคน มีลูกชายสองคนอายุเจ็ดขวบกับสองขวบ ลูกๆไม่ค่อยเข้าหา เธอไม่ค่อยสนิทกับลูกๆ เพราะแม่ของเธอเป็นคนเลี้ยง ตอนนี้แม่เป็นคนดูแลเธอเกือบทั้งหมด ทั้งเรื่องอาหารการกิน เรื่องยา เรื่องเข้าห้องน้ำ เพราะเธอเดินไม่ไหวแล้ว พ่อไม่ค่อยได้ช่วยดูแลเท่าไหร่ เนื่องจากออกไปรับจ้างทำไร่ หาเลี้ยงครอบครัว กว่าจะกลับก็เย็นค่ำแล้ว เมื่อก่อนแม่จะออกไปช่วยพ่อรับจ้างทำไร่ทำนาด้วย แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำเพราะต้องอยู่ดูแลเธอ ทำให้รายได้ลดลง โชคดีว่าที่ทำงานใจดียังจ่ายเงินเดือน เก้าพัน บาทให้เธออยู่ทุกเดือน ซึ่งพอช่วยแบ่งเบาภาระทางบ้านได้บ้าง ครั้งนี้พวกเราพูดคุยทำความรู้จักและให้กำลังใจเธอและแม่ ขณะพูดคุยกัน เธอเริ่มมีรอยยิ้มกลับมาบ้างแล้ว พวกเราไปเยี่ยมบ้านหลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ ภาพที่เห็น เธอกำลังนอนถักไหมพรมอยู่ที่แคร่ พอเห็นทีมเราเธอก็วางไหมพรมไว้ข้างตัว แล้วลุกนั่งเพื่อทักทายพูดคุย ให้ดูกระเป๋าไหมพรมที่ถัก กระเป๋าถักสวยมาก เธอพูดว่า ถักกระเป๋าใส่มือถือให้แม่นะคะ และถ้าถักไล่หลายใบจะเอาไว้ขาย มีกระเป๋ามาให้คุณหมอ เก็บไว้ขายดีกว่า และถ้าถักได้เยอะๆ จะช่วยขายด้วย และมาเยี่ยมครั้งหน้าจะหาไหมพรมสวยๆมาให้ถักด้วยนะ เธอยิ้ม สีหน้าดูสดชื่นขึ้น รู้สึกว่าอาการเหนื่อยลดลง ขาทั้งสองข้างบวมลดลงเล็กน้อย ลุกนั่งได้ดีขึ้น พูดคุยกับพวกเรามากขึ้น พวกเราดีใจที่เธอทำตามที่เราแนะนำไปเมื่อครั้งที่แล้ว คือให้พยายามบริหารกล้ามเนื้อ และแม่ยังช่วยทำรอกที่แคร่ให้เธอไว้ฝึกกล้ามเนื้อแขน เธอพยายามลุกเดิน สามารถลุกมานั่งที่แคร่หน้าบ้าน ระยะไม่เกิน สองสาม เมตรจากที่นอนในบ้านได้แล้ว บางครั้งก็ต้องนั่งพักครึ่งทางก่อน ยกเท้าสูงเพื่อลดบวม แต่ก็ยังกินได้น้อยอยู่ เธอพูดไปยิ้มไป ผ่านไปสามเดือน พวกเราไปเยี่ยมเธอที่บ้านอีกครั้ง แม่พาเธอไปรักษาตัวด้วยสมุนไพรที่สถานปฏิบัติธรรม จังหวัดลพบุรี เธอได้ดื่มน้ำสมุนไพรสีน้ำตาลดำๆกลับมากินด้วย ครั้งนี้เธอดูทรุดลงดูเหนื่อยมาก ท้องโตและขาบวมขึ้น เดินเองไม่ไหวแล้ว แค่ขยับตัวเปลี่ยนท่าก็ลำบาก ต้องมีแม่ช่วย ส่วนใหญ่ได้แต่นอนตะแคงซ้าย เพราะตะแคงขวาหรือนอนหงายแล้วหายใจไม่ได้ เลยมีแผลกดทับที่สะโพกด้านซ้าย พวกเราจึงพาเธอไปนอนโรงพยาบาล และเจาะระบายน้ำในเยื่อหุ้มปอดให้ มานอนโรงพยาบาลได้คืนเดียวก็ขอกลับบ้าน เพราะอยากกลับบ้านทั้งๆที่อาการดีขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น เนื่องจากความสุขความต้องการของผู้ป่วยระยะนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด พวกเราตามไปเยี่ยมบ้าน หลังจากเธอกลับจากโรงพยาบาลได้สี่วัน แน่นอน เธอนอนอยู่บนแคร่ไม้ตัวเดิม ดูเหนื่อยมากแต่น้อยกว่าครั้งที่แล้ว อาการท้องโตและขาบวมเท่าๆเดิม หน้าตาไม่สดใสพูดน้อย เพราะยิ่งพูดก็ยิ่งเหนื่อย ถักไหมพรมไม่ไหวแล้วค่ะคุณหมอ ถ้าเหนื่อยไปนอนโรงพยาบาลนะ ไม่ชอบนอนโรงพยาบาล อยู่บ้านสุขสบายใจกว่าค่ะ พวกเราตรวจดูและทำแผลกดทับที่สะโพกข้างซ้าย แผลไม่มีเนื้อตายไม่มีหนองแดงดี ตอนนี้แทบจะไม่ยอมกินอะไรเลย แม่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเงินทองก็ไม่ค่อยมี แล้วเธอชอบกินอะไรคะคุณแม่ เธออยากกินสตรอเบอรี่ค่ะ พวกเรารับปากว่าจะซื้อสตรอเบอรี่มาเยี่ยมในครั้งหน้า เธอยิ้ม ยิ้มน้อยๆ หลังจากนั้นเราได้เอาสตรอเบอรี่ไปเยี่ยมเธอตามสัญญา เธอกินสตรอเบอรี่ไปยิ้มไปอย่างคนอ่อนระหวยโรยแรง ในเช้าอีกวันต่อมา ก็ได้รับแจ้งว่าเธอได้จากไปแล้ว เราไม่รู้เลยว่านั้นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้พบเธอ ตอนมีลมหายใจอยู่ พวกเราได้กลับไปกราบศพเธอที่บ้าน ขอให้เธอไปสู่สุคติ ระยะเวลาห้าเดือนที่พวกเราได้อยู่ดูแลร่วมกับครอบครัว ของเธอก็อยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป เป็นเรื่องเล่าของหมอครอบครัวของแพทย์หญิงชัชยา ธิราวิทย์ โรงพยาบาลสระแก้ว ความรู้สึกในการเป็นหมอแฟมเมดก็คือ เราและคนไข้ต่างก็เรียนรู้และเข้าใจกันมากขึ้น รู้สึกสุขใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยให้ผู้ป่วยดีขึ้น ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากหนังสือเรื่องเล่าของหมอครอบครัว ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง ornpailinvariety Channel หากชอบกรุณากดไลค์ หากถูกใจก็กดแชร์ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ornpailinvariety Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ